นายพานักเรียนไปอบรมที่นู่นที่นี่พาไปฟังธรรมะทุกวันศุกร์วันเสาร์ต่อไปฉันจะพาพวกข้าราชการเนี่ยไปอบรมบ้าง แล้วจะได้มาสอนคนอื่นถูกนายบงหลาสูบกัญชาทำไม มันไม่ดีหรือเปล่าอ่ะ
คือเกล้ากระหม่อมจูบเปื่อจุกกาปาบกับ
สูบกัญชาเพื่อสุขภาพเหรอเล่าให้ฉันฟัง
พอดีเกล้ากระหม่อมไปโรงพยาบาลถึงหมอแกเตือนว่าผมจะเป็นอัมพฤกษ์ ผมถามว่าอัมพฤกษ์มันเป็นแบบไหนหมอว่ามันเริ่มจ้าปลายมือปลายเท้า
และสูบทำไม
ไอ้สูบกัญชาอะไรคะ
มานี่
แต่ไม่เห็นวีแววที
โอเลยครับ
ผมวงเล็บไว้แล้วว่าข้อเป็นรสต้มยำกุ้ง
ของแจกอย่างที่เหลือกเยอะเลย
ผมมากูไม่เปรี้ยวกูกินไม่ได้
ยังไม่ได้ทำแจกครับน้ำท่วมเยอะที่บ้านนายบงหลา
น้ำท่วมมากับที่บ้าน
น้ำลึกขนาดไหน
ในบ่อปลาลึกครั้น
ฉันถามที่บ้าน
บ่อปลาก็อยู่ที่เรือนนี่จริงมันรู้ว่าหม้อน้ำท่วมไหม
น้ำไม่ท่วมมันเราชุ่ม
ชุ่ม
เออ
ไอ้คนปีไม่มึงไปไหนเห็นไปต้องคนเมีย
ไปอำเภอ
ไปดำเพื่ออำเภอ
ไปรับทางอาพัน
ก็ให้
นายกให้อยู่เลย
ทางอาพันขอให้พวกที่ทุกอุทกภัยน้ำท่วม มึงน้ำไม่ท่วมแล้วขอให้ใจ
คนเราโยบูทำเลยกูตึงน้ำไม่ท่วมกับปาดซีกูเสียทุกปี อ่ากูเสียเพ่ใช่มันที่กูเสียแล้ว แต่นี่เรื่องไรแต่ว่ากูต้องอายุบูอยู่กูน้ำไม่ท่วมที่บ้านกูฉลาดกลัวคุณอุบายไอ้เมียพืชน้ำประปาให้เล่นเรื่อง
นั่น
เออไอ้เมียพืชน้ำประปาให้เล่นเรื่องถึงน้ำประปาแต่การนิดนี้เออพอผู้ใหญ่มาใต้รูปนึกว่าน้ำคลองขึ้นมันเลยของแดงเปรบดิ น้ำประปาเออแดงเปรบนึกว่าน้ำคลุ่น ผู้ใหญ่มาใต้รูปพาไปส่งในอำเภอได้รับเรียบร้อยห้าพัน
ร้อยเนี่ยความฉลาดให้กูจับจ้องพันที่มอกูยืมก้อนขอให้ครับให้กูยืมสองพัน
ยืมกับไรกูเสียค่าน้ำประปาได้เลยกว่าเจ็ดพันสอง
อ่า จ้าปรีดไป ก็ว่าแล้วว่าถือกินไม่หมดกดกินไม่นาน ฮะเนี่ยถือกินไม่หมดกดกินไม่นานเรื่องนี้แน่นอน ใครไม่เชื่อก็อย่าลบลู่เออ
ทีนี้การเดินทางในวันนี้ฉันให้นายบองหลาและนายสมอไปฉันให้เวลาสิบห้าวันทันไหม
ที่มาวันที่มาวันทันไหมที่มาวันนี้กี่เดือนนะหมอ
เดือนครึ่งมึงไอ้บู ทันหรือเปล่านายบองหลาสิบห้าวัน
ตั้งเดือนครึ่งตันลุยกับ
เอา ยังโง่กว่าอีกใครบอกก็เดินครึ่งสิบห้าวันมันครึ่งเดือน มีสมองคิดหรือเปล่า
รู้นักหน้ารู้แล้วว่ากูโบอยู่ครึ่งตั้งอย่างป้ามาปืมปรีดก็ ตัวเองจะลาด
พอมากูกับกูไม่โบเลย
ยังไม่โบเลยได้บ้ากูจำได้เมื่องันตอนขึ้นโรงเรียนปอสาม ขึ้นปลอมครูเด็กโง่กันตั้งห้อง
ทำไมนายบองหลา
ไอ้หมอเกือบตกประโยคขาดเรียนหนังสือเกือบตกเด็กโง่ตั้งห้อง
แล้วนายบองหลาล่ะ
ผมเกือบป้านกับ
เกือบเกือบป้านนายโบ แอมยังบูอยู่อีกหนึ่งพลอยเพื่อนรู้แล้ว
รำคาญกันเนี่ยคนเรากันดวงปากไม่ดีเล็กได้ไปตก
ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่สมองมากกว่านะเพราะนั้นเดินทางวันนี้เลย
ไปวันนี้เลยเรากระหม่อมพร้อมที่จะจัดการให้ในในปัญหา
นายเอ่อ สมอก็ไปวันนี้เลย
เรากระหม่อมไปวันนี้เลย
แต่เรากระหม่อมอยากให้ม่อมพอจะรับลูกของเรากระหม่อมไปเลี้ยงดูในราชอุปถัมภ์เรากระหม่อมลูกหลายคน นายสมอนี่ลูกเยอะ
พระเจ้าค่ะ ลูกกรักกรัก
ลูกเยอะจังเลยทำไมคนอิสลามนี่ลูกมากละจ๊ะ
คนอิสลามต้นมากลูกมากทั้งเพ
ใช่ทำไมลูกเยอะคนอิสลาม
ลูกได้มากเพราะพระวุ้นจิ้นแจงครับ
พระวุ้นจิ้นแจงว่าเพื่อ
พระวุ้นจิ้นว่าบังอาจ
เกี่ยวไร
จะบังไม่อาจแต่ลูกที่มาแต่นั้นนะ
บ้ากันกัน ลูกมากเออลูกหลายคน
และลูกหลายคนนี่เลี้ยงดูไหวก็พอโยพอกินไปนั่นเลยก็อดไปมั่งกินไปมั่งกันเลยแต่สถานการณ์
เออดีแล้วเลี้ยงดูลูกคนเรายากจนยังไงก็อย่าทิ้งกันไหนๆก็สร้างเขามาแล้ว
พระเจ้าค่ะ แล้วนายบองหลาดิก็มีลูกเหมือนกัน
ลูกก็มี
แล้วนายสมอมีเมียหรือเปล่าลูกมีแต่เมียไม่ครับ
อ้าวมีลูกได้ยังไงไม่มีเมีย
เมียเมียแต่ว่าตอนนี้เมียมันตีเจ็ดหัวคำได้แล้ว
อะไร
ตุ้มครับ
กูต้องม่อมจ่าตุ้มไม่ได้ ที่เจ็ดหัวกำ
เออลำบากคนพอจุนเลยเมียก็ไม่ไกลข้าวแก่ทำงานไรก็ไม่ก่อยบังเกิดผล คนพอจนเลยทำงานอื่นอย่าว่าที่เดินขนาดว่ามึงกินเลยแรงกายก็ไม่มี
คนพอจนเออ
ก้อยก็เหมือนยางเจ้าตีจี้
ใช่
ฮอตเลย
ฮอตเออ
ลำบากแก่ตายเมียไปแล้ว ทีนี้ลูกได้มี ครอบครัวมีบ้านมีเรือนหรือยัง นะฉันจะได้ส่งเคราะห์ให้ลูกเรากระหม่อมก็ได้พวกไล่คนแล้วพระเจ้าค่ะ
อ๋อเลย
พระเจ้าค่ะ โอ้มีสามีหลายคนแล้วครับ แล้วสามีตอนนี้ได้กี่